จะดีแค่ไหนกันเพื่อนๆ ถ้าเราสามารถเก็บสิ่งที่เราวาดหรือ element ต่างๆ ไว้ใช้ในคราวหน้าได้ โดยที่จะซูมหรือจะขยายยังไงมันก็ไม่แตก วันนี้เราเลยจะขอมาแนะนำฟังก์ชัน asset ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยรู้จักมันหรือยัง มันก็ asset สมชื่อ มันเป็นฟังก์ชันที่เราสามารถเก็บงานหรือ element ต่างๆ ที่เรามักจะใช้บ่อยๆ ได้ โดยที่เราไม่ต้องวาดซ้ำอย่างในภาพนี้เนี่ยเราจะเก็บตัวมงกุฎน่ารักน่ารักอันนี้มาใช้กับภาพนี้ เราก็จะเข้าไปที่เมนูมุมขวามือ ซึ่งก็คือฟังก์ชัน asset นั่นเอง ในนี้เราสามารถเพิ่ม element ต่างๆ ที่เราใช้บ่อยได้ โดยไฟล์ที่เพิ่มยังเป็นไฟล์เวกเตอร์ที่เราสามารถปรับสี ปรับเส้น ปรับโครงสร้างได้ ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนให้บัตรขนาดใหญ่ขึ้นขนาดเล็กลง ก็สามารถทำได้โดยเส้นไม่แตก เมื่อเราคลิกที่วัตถุแล้ว จากนั้นให้เรากด add asset from selection แล้วทีนี้ก็มาถึงคราวขี้เกียจกันแล้วทุกคน เราก็จะกด insert ภาพที่เราบันทึกไว้ จากนั้นก็จะเอามาใช้แบบ easy เลยแก ทั้งนี้เราสามารถสร้างเป็น collection แยกเป็นหมวดหมู่เอาไว้ใช้กับงานในครั้งหน้าได้เรื่อยๆเลย ต้องขอบคุณ Affinity จริงๆ ที่ตอนนี้เปิดให้โหลดใช้งานฟรี เราก็เป็นคนหนึ่งที่กำลังเรียนรู้การใช้งาน ฝึกไปเรื่อยๆ ส่วนการตั้งค่า Canvas และการ Export เราทำคลิปไว้ในบ้านแดงนะ